สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมขอเชิญทุกท่านรับฟังสปอย เรื่องราวการผจญภัยของเด็กอ้วนสุดน่ารัก ใน เออเหรอคำเตือน คลิปนี้มีสปอย ใครที่ชอบฟังสปอยอยู่แล้ว ก็อย่ารีบปิดคลิปนี้ไปไหนนะครับ นี่คือเรื่องราวของต๋อง เด็กชายตุ้ยนุ้ยนิสัยดี แต่ต๋องนั้นมีโรคประจำตัวที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด นั่นก็คือโรคดาวน์ซินโดรม หรือที่เรียกกันอีกอย่างว่าเด็กพิเศษ โดยต๋องนั้นเป็นดาวน์ซินโดรมเหมือนกับคุณพ่อที่ชื่อว่าสำรวย ซึ่งครอบครัวของต๋องก็มีสมาชิกทั้งหมดอยู่หกคน และกำลังจะมีเพิ่มเป็นเจ็ดคน เพราะแอ๋วแม่ของต๋องกำลังท้องแก่ใกล้จะคลอด และถึงแม้สำรวยจะเป็นดาวน์ซินโดรม แต่เขาก็ดูแลครอบครัวของเขาอย่างดี และเขามักจะสอนต๋องอยู่เสมอว่า ถึงแม้เราจะเป็นอย่างนี้ เราก็เป็นคนดีได้ แต่ถึงต๋องจะทำตัวดีสักแค่ไหน ก็ยังมีคนชอบแกล้ง และล้อเขาว่าเป็นไอเอ๋ออยู่เป็นประจำ แต่ต๋องนั้นก็ยังมีเพื่อนสนิทที่ชื่อว่าลูกแก้ว มาคอยช่วยเขาอยู่ตลอด แต่การที่ลูกแก้วมาเป็นเพื่อนกับต๋องทำให้ปีชา พ่อของลูกแก้วไม่พอใจอย่างมาก เพราะปีชานั้นไม่ชอบพวกปัญญาอ่อน ในทุกๆวันก่อนที่สำรวยจะไปทำงาน สำรวยก็จะปั่นจักรยานพาต๋องไปส่งที่โรงเรียนเป็นประจำ และระหว่างทางสองคนพ่อลูกก็จะคุยเล่นกันไปเรื่อย มันเป็นช่วงเวลาที่อบอุ่นที่สุดที่พ่อลูกได้อยู่ด้วยกัน หลังจากสองพ่อลูกปั่นจักรยานเข้ามาถึงในตัวเมือง สำรวยก็มักจะจอดจักรยานไว้ที่หน้าร้านรองเท้าปีชาพาณิชย์เป็นประจำ ซึ่งร้านนี้ก็เป็นร้านของปีชา พอปีชาออกมาเห็นก็ไม่พอใจทำไมต้องมาจอดจักรยานหน้าร้านของเขาด้วย สำรวยก็ตอบว่า ก็ ตรงนี้มันที่จอดจักรยานนี่ครับ หรือจะให้สำรวยไปจอดในน้ำ จากนั้นสำรวยกับต๋องก็พากันเดินไปโรงเรียน ทางปีชาก็เถียงไม่ได้ เลยหงุดหงิด แล้วก็หันมาสอนลูกแก้วว่า ห้ามไปคบกับไอ้ต๋อง เพราะมันปัญญาอ่อน เดินขี้มูกไหลน้ำลายยืดทั้งวัน เข้าใจไหมลูก ทางสำรวยก็พาต๋องแวะซื้อของใส่บาตรพระ และสำรวยก็ได้สอนต๋องว่า ถ้าต๋องหิวข้าว ก็มาขอข้าวพระกินนะลูก พระท่านใจดี และพอมาถึงโรงเรียน สำรวยก็บอกต๋องให้ตั้งใจเรียน และทั้งคู่ก็จุ๊บเหม่งกัน แต่ยังไม่ทันไร พอต๋องเดินเข้าโรงเรียนไป ก็โดนคนอื่นแกล้งอีกแล้ว แต่ต๋องก็ไม่ได้ตอบโต้ พร้อมพูดว่า
แม่ไอเด็กปัญญาอ่อน
ขอบคุณครับ
ทางสำรวยเห็นแบบนั้นก็สบายใจ ที่ต๋องอดทนไม่เป็นนักเลงตอบโต้คนอื่น ส่วนปีชาก็มาส่งลูกแก้วถึงโรงเรียนพอดี สำรวยเลยเข้ามาถาม ขับมอไซค์มาทำไมเพิ่งมาถึงล่ะครับ ผมเดินผมถึงก่อนอีก ปีชาก็ไม่สนใจ แล้วก็หันมาสอนลูกแก้วอีกว่า ตั้งใจเรียนและอย่าไปเล่นกับไอ้ต๋อง แต่มีหรือลูกแก้วจะฟัง พอพ่อกลับ ลูกแก้วก็รีบวิ่งไปหาต๋องทันทีเลย หลังจากนั้นสำรวยก็มาทำงาน โดยเขานั้นทำงานเป็นพนักงานของสถานีขนส่ง ซึ่งสำรวยก็มีหน้าที่โบกรถและขนสัมภาระ แต่พวกเพื่อนร่วมงานก็ไม่ค่อยชอบเขาสักเท่าไหร่ แถมทำท่ารังเกียจซะด้วยซ้ำ พอตกเย็นก็ถึงเวลาเลิกเรียนของเด็กๆ ทางต๋องก็โดนเพื่อนในห้องที่ชื่อว่าเบิ้มแกล้งขโมยรองเท้า แต่ดีที่ลูกแก้วเข้ามาช่วยไว้ทัน แล้วตอนนั้นปีชาที่มารับลูกแก้วก็บังเอิญมาเห็นเข้าทำให้ปีชาโมโหลูกมาก เลยรีบพาลูกแก้วกลับบ้าน และใช้ไม้เรียว ตีเธอเป็นการทำโทษ ทางสำรวยก็มารับต๋องกลับบ้านเช่นกัน ในตอนนั้นต๋องกำลังนั่งวาดรูปให้พ่อ พอสำรวยมาเห็นก็ดีใจมาก ที่ลูกชายวาดรูปให้เขา ก่อนจะกลับต๋องก็เอารองเท้านักเรียนให้พ่อดู ว่าตอนนี้มันพังหมดแล้ว และที่พังก็เพราะโดนเบิ้มแกล้ง ตัดกลับมาที่ปีชาที่กำลังหงุดหงิดอย่างหนักเรื่องลูกแก้ว เพราะเขากลัวว่าถ้าปล่อยให้ลูกแก้วคบกับต๋องต่อไป ลูกแก้วอาจติดเชื้อปัญญาอ่อนจากต๋องก็ได้ แถมตอนนี้ลูกแก้วก็ทำตัวอย่างกับผู้ชาย ไม่ยอมพูดคะขา พูดแต่ฮะ ได้ฮะ ทั้งหมดนี่ต้องเป็นเพราะต๋องแน่ๆ ลูกแก้วที่ได้ยินพ่อพูดแบบนั้น ก็ทำได้แค่แอบร้องไห้อยู่ในห้อง เช้าวันต่อมาสำรวยก็พาต๋องมาซื้อรองเท้านักเรียนคู่ใหม่ที่ร้านของปีชา แต่ทางปีชาก็ไม่ยอมขาย เพราะเขาไม่อยากขายของให้พวกปัญญาอ่อน แถมยังตะคอกใส่หน้า พร้อมไล่สำรวยกับต๋องให้ไปไกลๆ สำรวยก็ไม่รู้จะทำยังไง เลยตัดสินใจพาต๋องไปหาซื้อรองเท้าร้านอื่น แต่ทางต๋องนั้นรู้สึกโมโหมาก ที่พ่อโดนตะคอกใส่หน้า ต๋องเลยหยิบก้อนหินมาปาใส่กระจกของร้านปีชา ลูกแก้วที่เห็นแบบนั้นก็รีบออกมาบอกให้ต๋องรีบหนี ส่วนสำรวยก็ตกใจมาก เลยรีบพาต๋องหนีออกมาก่อน และก็พามาทำโทษด้วยการตีก้น พร้อมถามต๋องว่าทำไมเป็นเด็กแบบนี้ลูก ตัวต๋องเองก็เสียใจ เลยวิ่งหนีจนสำรวยหาตัวต๋องไม่เจอ แต่สุดท้ายต๋องก็เดินมาหาพ่อ พร้อมบอกขอโทษ สำรวยเลยบอกกับต๋องว่า ต๋อง รู้ไหมว่าต๋องทำผิด ต๋องทำของเขาเสียหายนะลูก ต๋องจึงถามพ่อว่าทำไมไม่มีใครรักต๋องเลย สำรวยเลยตอบต๋องว่า ใช่ลูก ไม่มีใครรักเรา ก็เพราะเราเป็นแบบนี้ไง แต่ถึงไม่มีใครรักต๋อง แต่พ่อรักต๋องนะลูก จากนั้นลูกแก้วที่แอบตามมาก็เดินเข้ามาหาต๋อง และบอกกับสำรวยว่าเดี๋ยวลูกแก้วจะพาต๋องไปเล่นเองฮะ แต่พอทั้งสองจะพากันไปหาอะไรเล่น ไอ้เบิ้มก็พาลูกพี่มาเอาคืนต๋องกับลูกแก้ว ทางลูกแก้วที่เห็นว่าพวกไอ้เบิ้มมีเยอะกว่า เธอจึงพาต๋องวิ่งหนี ส่วนสำรวยก็คิดว่าเด็กๆวิ่งเล่นกันเฉยๆเลยนั่งดูเพลินๆอย่างมีความสุขส่วนทางลูกแก้วก็พาต๋องเข้าไปหลบในช่องเก็บกระเป๋าของรถทัวร์แต่พนักงานที่ชื่อว่าเปียกที่กำลังรีบก็เดินมาปิดช่องเก็บกระเป๋าและบอกให้คนขับออกรถทางสำรวยที่เห็นเหตุการณ์ก็รีบเข้ามาขวางรถทัวร์ไว้พร้อมตะโกนบอกทุกคนว่าต๋องกับลูกแก้วอยู่ข้างในช่องเก็บกระเป๋าและตอนนั้นปรีชาที่ทำงานเป็นหัวหน้าพนักงานขับรถทัวร์ก็บังเอิญหันไปเห็นสำรวยตะโกนโวยวายเลยสั่งให้ลูกน้องไปดึงตัวสำรวยออกมาพร้อมยังด่าอีกว่าปัญญาอ่อนแถมยังสร้างแต่ปัญหาสำรวยก็พยายามบอกปรีชาว่าต๋องกับลูกแก้วอยู่ในช่องเก็บกระเป๋าครับแต่ปรีชาก็ไม่เชื่อเพราะสำรวยนั้นปัญญาอ่อนปรีชาก็ยิ่งหงุดหงิดเลยไล่สำรวยออกสำรวยเลยไม่สนใจอะไรแล้วและพยายามวิ่งตามรถทัวร์ไปแต่ก็ไม่ทันรถทัวร์นั้นวิ่งออกไปไกลเสียแล้ว จากนั้นสำรวยจึงรีบกลับบ้านเพื่อบอกเมียว่าต๋องติดรถทัวร์ไปกรุงเทพแล้วพรุ่งนี้สำรวยจะรีบไปหาลูกที่กรุงเทพส่วนทางปรีชาก็หาลูกแก้วไม่เจอเขาจึงกลับมาปรึกษาเมียที่บ้านทั้งคู่พยายามโทรหาลูกแก้วหลายครั้งแต่ก็ไม่ติดปรีชาเลยนึกถึงเรื่องที่สำรวยพูดนั่นทำให้ปรีชากับเมียตัดสินใจจะไปตามหาลูกแก้วที่กรุงเทพส่วนทางลูกแก้วกับต๋องที่ติดอยู่ในช่องเก็บกระเป๋าก็ไม่มีอะไรทำทั้งคู่เลยคุยกันไปเรื่อยลูกแก้วจึงเล่าให้ต๋องฟังว่าพ่อสั่งห้ามไม่ให้เป็นเพื่อนกับต๋องแต่ลูกแก้วไม่สนเพราะถ้าไม่ได้ต๋องลูกแก้วคงตายไปแล้วที่เป็นแบบนั้นเพราะมีอยู่วันหนึ่งที่ทั้งคู่ไปเล่นน้ำกันตอนนั้นลูกแก้วเกือบจะจมน้ำตายแต่ดีที่ต๋องเอาไม้มาช่วยลูกแก้วไว้ทันตัดกลับมาที่สำรวยที่กำลังนั่งรอรถทัวร์ตอนนั้นสำรวยก็บังเอิญไปเห็นคุณยายเดินถือกระเป๋าหนักดูท่าทางน่าสงสารสำรวยจึงเข้าไปช่วยจนสำรวยนั้นดันทำตั๋วตกแล้วก็ยังมีคนมาเก็บไปอีกส่วนสำรวยที่ช่วยคุณยายยกของก็โดนคุณยายล้วงกระเป๋าขโมยเงินไปหมดเลยแล้วแบบนี้สำรวยจะเดินทางไปกรุงเทพยังไงหลังจากนั้นรถทัวร์ที่ลูกแก้วกับต๋องติดอยู่ข้างในก็เดินทางมาถึงหมอชิดและประตูช่องเก็บของก็เปิดออกลูกแก้วจึงพาต๋องไปแอบขึ้นรถทัวร์อีกคันเพื่อจะกลับบ้านแต่ก็โดนพนักงานจับได้และไล่ลงจากรถทัวร์เด็กน้อยทั้งสองนั่งปวดท้องเพราะหิวข้าวต๋องจึงพาลูกแก้ววิ่งไปหาอะไรกินแต่ถึงจะเจอร้านขนมทั้งคู่ก็ไม่มีเงินซื้อต๋องที่คิดอะไรไม่ออกเลยขีดเส้นไว้ที่กำแพงเผื่อว่าพ่อเดินผ่านมาพ่อจะได้รู้ว่าต๋องอยู่ที่นี่แล้วต๋องก็หันไปเห็นพระรูปหนึ่งต๋องจึงพาลูกแก้ววิ่งไปหาหลวงพ่อเพราะพ่อสำรวยเคยสอนว่าเวลาหิวข้าวให้มาขอข้าวพระกินเพราะพระท่านใจดีหลวงพ่อเลยถามเด็กๆทั้งสองว่ามาจากไหนกันลูกแก้วจึงตอบว่ามาจากเขาศกฮะแต่ไม่รู้จะกลับยังไงหลวงพ่อที่เอ็นดูเด็กๆเลยพาทั้งคู่มาอาศัยอยู่ที่วัดก่อนส่วนทางสำรวยที่ไม่มีทั้งเงินทั้งตั๋วเลยแอบเข้ามาในช่องเก็บกระเป๋าเพื่อเดินทางมาที่หมอชิดแล้วเขาก็บังเอิญมาพบกับคุณปรีชาที่เพิ่งจะมาถึงเหมือนกันพอปรีชาเจอหน้าสำรวยก็โทษสำรวยว่าเป็นเพราะแกนั่นแหละลูกฉันถึงหายไป จากนั้นปีชากับเมียก็พากันไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ ส่วนสำรวยก็ไม่รู้จะเริ่มหาลูกจากตรงไหน เลยเดินหาต๋องไปเรื่อยๆในหมอชิด จนสำรวยมาเจอรูปวาดที่ต๋องวาดเอาไว้ที่กำแพง สำรวยก็จำได้วันนี้ต้องเป็นรูปวาดของต๋องแน่ๆ สำรวยเลยรีบเดินหาต๋องต่อ แต่ก็ไม่เจอ จนเขาหันไปเห็นรายการร่วมมือร่วมใจ ไอ ที วี ซึ่งเป็นรายการที่ช่วยตามหาคนหาย สำรวยจึงตัดสินใจเดินทางไปที่ ไอ ที วี แต่พอไปถึงทางพิธีกรก็ได้บอกว่า ตอนนี้รายการเพิ่งจะจบไป ต้องรอถึงพรุ่งนี้ก่อน ถึงจะประกาศตามหาคนได้ สำรวยก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากรอให้ถึงวันพรุ่งนี้ ตัดภาพกลับมาที่หลวงพ่อที่กำลังนั่งคุยกับคนใจบุญทั้งสาม ประกอบด้วยเจ๊แต๋ว ลีซอ และมูเซอร์ โดยทั้งสามคนนั้นชอบมาทำบุญที่วัดเป็นประจำ และเจ๊แต๋วก็เคยคุยกับหลวงพ่อไว้ว่าจะมารับตัวโกะหนึ่งในเด็กวัดไปส่งที่บ้านในเชียงใหม่ แล้ววันนี้พวกเจ๊แต๋วก็บังเอิญไปเห็นต๋องกับลูกแก้ว เจ๊แต๋วได้ถามหลวงพ่อว่าเด็กสองคนนี้เป็นใครคะ หลวงพ่อก็บอกว่าเด็กสองคนนี้หลงอยู่ในหมอชิด บอกหิวข้าว อาตมาเลยพามาพักอยู่วัดก่อน เห็นเด็กๆบอกว่าบ้านอยู่แถวเขาศก เจ๊แต๋วได้ฟังแบบนั้นก็สงสาร เลยอาสาจะพาต๋องกับลูกแก้วไปส่งที่บ้านเอง เดี๋ยวจะออกเดินทางวันพรุ่งนี้เลย และทางหลวงพ่อก็ตอบตกลง ในวันต่อมาพวกเจ๊แต๋วก็มารับต๋อง ลูกแก้ว และก็โกะเพื่อจะพาไปส่งที่บ้านของแต่ละคน และในตอนที่ทุกคนกำลังจะออกเดินทาง ต๋องก็ได้ยินเสียงพ่อออกมาจากทีวี ต๋องจึงรีบวิ่งมาดู ปรากฏว่าเป็นเสียงของพ่อจริงๆ ทางสำรวยที่กำลังออกรายการ ก็บอกข้อมูลของต๋องให้พิธีกรฟัง ผมชื่อสำรวย ผมผมไม่หาย แต่ลูกหายครับ ลูกชื่อศักดาอายุ สิบเอ็ด ขวบครับ ส่วนทางหลวงพ่อที่ยืนดูรายการอยู่ก็รีบโทรเข้าไปในรายการทันที ทางรายการที่รับสายหลวงพ่อก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม และก็โป๊ะเชะเด็กที่อยู่กับหลวงพ่อคือต๋องจริงๆ และตอนนี้ต๋องก็อยู่ที่วัดสุทัศน์ สำรวยก็ดีใจมากที่รู้ที่อยู่ของต๋องแล้ว สำรวยจึงบอกต๋องผ่านรายการ ต๋อง เห็นพ่อไหมลูก พ่อมารับต๋องแล้ว พ่อซื้อรองเท้าคู่ใหม่ไว้ให้ต๋องด้วย จากนั้นสำรวยก็รีบไปที่วัดโดยไม่รอฟังพิธีกรเลย ส่วนทางพิธีกรก็ถามหลวงพ่อว่าจะให้ทีมงานไปรับตัวต๋องเลยไหม แต่พวกเจ๊แต๋วก็ได้บอกหลวงพ่อว่าจะพาต๋องไปส่งที่ ไอ ที วี เอง หลวงพ่อก็โอเค และก็บอกทางพิธีกรไป จนดูเหมือนทุกอย่างจะจบลงด้วยดี ทางสำรวยที่นั่งวินมอเตอร์ไซค์มาถึงวัดสุทัศน์ก็รีบวิ่งเข้ามาหาต๋อง โดยไม่จ่ายค่าโดยสารเลย ก็แง่ละสำรวยไม่มีตังค์ ส่วนทางพวกเจ๊แต๋วก็พาเด็กๆขึ้นรถ แล้วก็กราบลาหลวงพ่อเพื่อออกเดินทาง แต่พอขึ้นรถมาจากคนที่ดูใจดี ก็กลายเป็นพวกถ่อย พูดจาด่าเด็กๆสารพัด และพอสำรวยวิ่งผ่านมา พวกเจ๊แต๋วมันกลับไม่ให้ต๋องลงไปหาพ่อ แล้วก็รีบขับรถหนีออกไปจากวัด ส่วนสำรวยที่มาถึงวัดแล้วไม่พบลูก ก็เลยถามกับหลวงพ่อ หลวงพ่อจึงบอกว่าตอนนี้ให้โยมแต๋วไปส่งที่ไอทีวีแล้ว หลวงพ่อจึงให้สงสงคนขับตุ๊กๆส่วนตัวไปส่งสำรวยที่ไอทีวีแต่พอสำรวยกลับมาถึงสถานี ปรากฏว่าต๋องยังมาไม่ถึง สงสงที่สงสารสำรวย เลยบอกสำรวยว่าจะพาไปที่ร้านของเจ๊แต๋วให้ ตัดกลับมาที่พวกเจ๊แต๋วที่เพิ่งจะกลับมาถึงบ้าน แล้วตอนนี้ทุกอย่างก็กระจ่าง พวกเจ๊แต๋วไม่ใช่คนดีอะไรเลย พวกมันเป็นแค่กลุ่มต่างด้าวที่คอยจับเด็กมาใช้แรงงาน ทั้งเดินขายผลไม้ ชกมวยโชว์ แถมพวกมันยังชอบทำร้ายเด็กๆอีก ทั้งต๋องและลูกแก้วก็ต้องกลายมาเป็นเหยื่อคนล่าสุดของกลุ่มเจ๊แต๋ว แทนที่จะได้กลับบ้านกลับต้องมาถูกบังคับให้ทำงานอย่างหนัก วันวันหนึ่งถ้าขายของไม่หมดก็ต้องโดนด่าและก็โดนทำโทษ โดยไม่ให้กินข้าวเย็น ส่วนทางสำรวยที่เดินทางมาถึงร้านของเจ๊แต๋วก็เดินถามหาเจ๊แต๋วไปทั่วร้าน จนในที่สุดเขาก็เจอ และพอสำรวยถามหาต๋อง เจ๊แต๋วก็ถึงกับตกใจ มันเลยสั่งให้ลูกน้องจับสำรวยโยนออกไป แต่สำรวยก็ไม่ยอมแพ้ ในวันต่อมาสำรวยก็มาถามหาต๋องที่ร้านอีก จนข่าวนี้สำรวยบอกเจ๊แต๋วว่าถ้าคุณไม่พาต๋องกับลูกแก้วมาหาสำรวย สำรวยจะไปบอกตำรวจนะครับ เจ๊แต๋วก็เลยโมโหมาก จึงสั่งให้ลูกน้องพาสำรวยไปหาตำรวจ สำรวยก็คิดว่าพวกเจ๊แต๋วจะพาไปหาตำรวจจริงๆ แต่ที่ไหนได้ พวกมันจับสำรวยมาโยนทิ้งที่ถังขยะต่างหาก สำรวยเลยบอกพวกมันว่าได้ครับ ถึงสำรวยเจ็บไม่เป็นไร แต่อย่าให้ลูกสำรวยเจ็บนะครับ พวกมันเลยจัดให้ลูกน้องของเจ๊แต๋วทุกคนพากันรุมกระทืบสำรวยแบบไม่มีเมตตา แล้วพวกมันก็ทิ้งสำรวยไว้ตรงนั้น เหมือนเป็นขยะชิ้นหนึ่ง ทางสำรวยที่ช้ำไปทั้งตัวก็ไม่ได้ห่วงอะไร นอกจากรองเท้าที่เขาซื้อไว้ให้ต๋องเท่านั้น ตัดกลับมาที่ต๋องกับลูกแก้วที่ต้องทนทำงาน หามรุ่งหามค่ำเพราะทั้งสองคนขายผลไม้ไม่หมด และวันหนึ่งที่ต๋องขายผลไม้ได้ แต่พวกกลุ่มเด็กๆที่ขายประจำในเขตนั้นก็ไม่พอใจ หาว่าต๋องมาแย่งลูกค้า พวกมันเลยไปฟ้องไอ้โกะให้มาจัดการต๋อง โกะก็พาพวกเข้ามาหาเรื่องต๋อง แต่ดีที่ลูกแก้วเข้ามาช่วยไว้ทัน แล้วก็ไล่ตะเพิดพวกโกะไป ในวันต่อมา ในขณะที่เด็กๆคนอื่น พากันออกไปขายผลไม้กันหมด ต๋อง ลูกแก้วและโกะก็พากันไม่สบาย เพราะทั้งสามไปตากฝนกันมาเมื่อคืน นั่นทำให้เจ๊แต๋วไม่พอใจ ที่เอาแต่นอนกินบ้านกินเมือง ไม่ยอมออกไปทำมาหากิน แกเลยเข้ามากระชากตัวต๋องให้ไปทำงาน แต่ลูกแก้วที่ทนไม่ได้ ก็เข้ามาผลักเจ๊แต๋วซะล้ม และพอเจ๊แต๋วจะตีลูกแก้ว ต๋องก็รีบเข้ามาช่วย จนเจ๊แต๋วโมโหสุดขีด จึงสั่งให้ลูกน้องพาต๋องกับลูกแก้วไปที่ร้าน เพื่อซ้อมชกมวยโชว์ จนพวกเจ๊แต๋วเดินทางมาถึงร้าน สำรวยที่แอบรออยู่ ก็สังเกตเห็นพวกมันกำลังพาต๋องลงจากรถ สำรวยจึงรีบวิ่งเข้าไปหาลูก แต่พวกลูกน้องของเจ๊แต๋วก็ดึงตัวสำรวยไว้ ทางต๋องที่เห็นพ่อก็ดีใจมาก และก็พยายามจะเข้าไปกอดพ่อ แต่สองพ่อลูกก็กอดกันได้เพียงไม่กี่วินาที และทั้งคู่ก็ถูกพรากจากกันอีกครั้ง พวกของเจ๊แต๋วจับตองและลูกแก้วเข้าไปซ้อมชกมวย ส่วนสำรวยก็โดนรุมกระทืบจนช้ำไปทั้งตัว ทางตองเองก็โดนคู่ซ้อมซัดจนเป็นลม แต่มันก็ยังไม่สะใจเจ๊แต๋ว มันได้สั่งให้ลูกน้องไปพยุงตัวตองขึ้นและให้ซ้อมต่อ ทางสำรวยก็ฝืนลุกเข้ามาขอร้องเจ๊แต๋วให้ปล่อยตัวตอง แต่เจ๊แต๋วกลับยิ่งโมโห แถมตะโกนด่าสำรวยสารพัด มึงยังช่วยตัวเองไม่รอดเลย ไอ้ปัญญาอ่อน ทางลูกแก้วที่เห็นตองไม่ไหวแล้ว เธอจึงขออาสาขึ้นไปซ้อมชกแทน แต่ลูกแก้วเองก็ไม่สบาย แถมสู้แรงฝ่ายตรงข้ามไม่ไหว จนลูกแก้วเป็นลมสลบไปคาเวที ส่วนสำรวยกับต๋องก็พากันสลบคาพื้นไปเหมือนกัน หลังจากนั้นเจ๊แต๋วก็สั่งให้ลูกน้องพาต๋องกับลูกแก้วกลับไปที่บ้าน แล้วก็ให้เอาสำรวยไปทิ้งที่ไหนก็ได้ ลีซอกับมูเซอร์จึงรีบพาต๋องกับลูกแก้วกลับมาที่บ้าน และขังไว้ในห้องเก็บของที่ชั้นสอง ส่วนสำรวยที่อยู่บนรถก็ได้สติ และแอบหนีหลบไปอยู่ในพุ่มไม้ทำให้มูเซอร์มัวแต่หาตัวสำรวย ทางต๋องกับลูกแก้วที่โดนขังอยู่ก็คิดแผนออก ในห้องนี้มีทั้งน้ำมันและก็ไม้ขีดไฟ เผาที่นี่ทิ้งซะเลย จะได้มีคนมาช่วย ต๋องกับลูกแก้วก็ไม่รอช้าทำการเผาบ้านทิ้งทันที จากนั้นทั้งคู่ก็พากันหาที่หลบ และก็รอคนมาช่วยเท่านั้น ส่วนมูเซอร์ที่กำลังตามหาสำรวย ก็สังเกตเห็นไฟกำลังไหม้บ้าน มันจึงรีบวิ่งเข้าไปเรียกทุกคนให้หนี และทิ้งเด็กๆไว้ ไม่ต้องช่วย เอาตัวเองให้รอดก่อน ซึ่งแน่นอนพวกมันไม่ห่วงเด็กๆเลย จะโดนเผาทั้งเป็นก็ไม่สน แต่ก็โชคดีที่เด็กๆช่วยกันพังประตูออกมาได้หมด ทางสำรวยก็อาศัยจังหวะชุลมุนรีบเข้าไปตามหาต๋องกับลูกแก้ว จนเขาเห็นทั้งคู่ติดอยู่ที่ชั้นสอง สำรวยก็ไม่รอช้า รีบวิ่งลุยไฟขึ้นไป และก็ทำการพังประตู และรีบพาทั้งสองคนหนีออกมา จนในที่สุดสำรวยก็ช่วยเด็กๆเอาไว้ได้ทัน ก่อนที่บ้านจะระเบิด และทั้งสามก็พากันหมดแรง จนสลบไป และตอนนั้นก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ดับเพลิง พากันบุกมาที่บ้านของเจ๊แต๋วเพื่อทำการจับกุมตัว พวกลูกน้องของเจ๊แต๋วทั้งหมด รวมทั้งตัวเจ๊แต๋วเองด้วย ส่วนพวกเด็กๆก็ถูกช่วยเหลือไว้ได้ทั้งหมด ทางปีชากับเมียที่รู้ข่าวก็รีบตามมาเช่นกัน หลังจากวันนั้นเหตุการณ์ทุกอย่างก็กลายเป็นข่าวใหญ่ออกอากาศทางไอทีวีเรื่องคดีกลุ่มโจรลักพาตัวเด็กๆมาใช้แรงงาน และก็ถูกทลายแก๊งด้วยฝีมือของกลุ่มเด็กๆ ซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นเด็กดาวน์ซินโดรม ใช่ครับ นักข่าวหมายถึงตองนั่นแหละ ส่วนทางสำรวจที่ร่างกายแทบจะพัง ก็มาพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแถวบ้าน ส่วนทางแอ๋วเมียสุดที่รักของสำรวย ก็ได้คลอดลูกคนที่ห้าออกมา สำรวยจึงถามเมียว่าหน้าเหมือนพ่อไหม แล้วเอ๋อหรือเปล่า แอ๋วจึงตอบว่าไม่เอ๋อหรอก สำรวยก็ดีใจ พร้อมพูดว่าไม่เอ๋อเหรอ จากนั้นครอบครัวของปีชาก็พากันมาเยี่ยมสำรวย ปีชาก็ได้พูดขอบคุณสำรวยที่ช่วยลูกแก้วไว้ และก็ขอโทษสำหรับทุกอย่างที่เคยทำไม่ดีกับสำรวย สำรวยเองก็ไม่เคยโกรธเขาเลย เกิดเป็นคนเหมือนกัน ก็ต้องช่วยเหลือกันสิครับ แล้วสำรวยก็บอกแอลว่าพ่อจะทำหมันแล้วนะ ไม่งั้นมีลูกเพิ่มอีกแน่ ก็สมควรครับ สำรวยไม่คิดจะพักเลยหรือไงเนี่ย หลังจากนั้นวันเวลาก็ผ่านไปสำรวยกับต๋องก็ยังคงปั่นจักรยานไปด้วยกันทุกเช้า ถึงแม้สำรวยกับต๋องจะไม่เหมือนคนอื่น ถึงจะไม่มีใครรัก แต่สำรวยนั้นรักครอบครัวของเขามากที่สุด
แค่ไทยเตือนไม่เนี่ยเบื่อหรือไง
ต๋อง คุกนะลูก
และหนังของเราก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับเอ๋อเหรอ แล้วหนังเรื่องนี้ก็ทำคะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดหนึ่ง คะแนน ส่วนทางเว็บมะเขือเน่า ฝ่ายนักวิจารณ์และฝ่ายคนดูทั่วไป ไม่มีการลงคะแนนใดๆ เกร็ดความรู้เล็กน้อย ข้อที่หนึ่ง เอ๋อเหรอ เข้าฉายในวันที่ หก มกราคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และกำกับโดยคุณพจน์อานนท์นั่นเอง ข้อที่สอง น้องเกรซ หรือลูกแก้ว ได้รับรางวัล นักแสดงหญิงยอดเยี่ยม ในงานรางวัลภาพยนตร์แห่งชาติสุพรรณหงส์ประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ขณะที่มีอายุเพียง แปด ขวบเท่านั้น และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มติดตามเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะตามมาในอนาคต หากมีข้อติชม ก็เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่าง และขอกราบขออภัยสำหรับที่หายไปนานนะครับทุกคน และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ